เราเจอลายมือของพระปลัดพรหม พฺรหมสโรนะครับ ตามที่เราเคยเจอนะครับนะซึ่ง ในปัจจุบันนี้คนก็มักจะลืมง่ายนะครับตายไปหรือว่ามรณภาพไปวันสองวันหรือว่าปีสองปีเราก็จะลืมแล้วหรือคนรุ่นใหม่อาจจะเกิดไม่ทันนะครับพระปลัดพรหม พฺรหมสโรนี้เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวมระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีด้วยกันนะครับตัวท่านเองก็ได้รับการศึกษาสองระบบก็คือระบบโรงเรียนทั่วไป โรงเรียนที่เขียนด้วยกอไก่ขอไข่นี่ครับกับระบบที่เป็นของท้องถิ่นก็คือการเขียนหรือการอ่านอักษรธรรมอีสานและตัวอักษรไทยน้อยตัวท่านเองก็จารอยู่หลายเรื่องนะครับเรื่องที่ไปพบก็คือเรื่องสร้อยสายคำนะครับซึ่งท่านเขียนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับตัวหนังสือท่านก็สวยอยู่นะครับทีนี้ในตอนท้ายก็จะปรากฏชื่อของท่านท่านบอกว่าข้าพเจ้าพระปลัดพรหม พฺรหมสโรท่านเขียนชื่อลองไปดูชื่อท่านดูนะครับ ปัจจุบันนี้อัฐิของท่านก็อยู่ข้างหลัง พระอุโบสถซึ่งประดิษฐานพระเหลาเทพนิมิตนั่นเองนะครับ พระปลัดพรหม พฺรหมสโรเมื่อท่านเกิดปีสามสิบสองนะครับท่านเกือบจะอายุร้อยปีขาดอยู่ประมาณสิบกว่าปีเท่านั้นเองนะครับมาดูชื่อของท่านนะครับท่านเขียนด้วยตัวอักษรธรรมอีสานนะครับเขียนว่า พระปลัดพรหม พฺรหมสโรนะครับดูคำว่าพระปลัดก่อนนะครับ เชิงตัวรอเรือนะครับ ผมเขียนเล่นหางนิดนึงนะ ตัวพอพานนะ ท่านไม่ได้ประวิสัญชนีก็อ่านว่าพระได้นะครับ ตัวบอใบไม้นะครับ เดี๋ยวนี้ตัวบอยไม้เนี่ยเขียนแทนพยัญชนะภาษาไทยสองตัวก็คือเป็นบอใบไม้ก็ได้เป็นตัวปอปลาก็ได้ขึ้นอยู่กับบริบทหรือว่าผันเอาก็แล้วกันนะครับ ตัวปลอ นำลอ ไม้ซัดนะครับ แล้วก็ตัวดอเด็กนะครับ อ่านว่าพระปลัดเลยนะครับ ต่อไปคำที่สองคำว่าพรหมนะครับ จริงๆแล้วท่านก็เขียน ตามรากศัพท์นะครับพระหมะนะครับ ก็เป็นตัวเชิงรอเรือเหมือนเดิมนะครับ เชิงรอเรือแล้วก็ตัวพอพาน แล้วก็ตัวหอหีบตัวนี้นะ เชิงหมอม้านะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ถ้าเราเขียนโดยไม่คำนึงถึงรากศัพท์เลย เราก็จะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับพอพาน ไม้กลมหรือสระโอลดรูปแล้วก็ มอม้าอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ที่ท่านเขียนเนี่ยตัวนี้ ไม่มีเครื่องหมายสระโอลดรูปนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเขียนคัมภีร์ใบลานเป็นสิ่งที่นอกเหตุเหนือผลนะฮะอาจจะไม่ตรงกับที่เราเรียนในปัจจุบันก็ได้แต่ต้องอ่านว่าพรหมนะท่านเขียนอาจจะเขียนอย่างไรก็ได้แต่เราต้องอ่านให้ถูกนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูฉายาของท่านครับพรหมสโรพรหมก็อันเดียวกันกับชื่อของท่านเลยนะฮะ ปุ๊บ อันนี้ชัวรอเรือนะครับแล้วก็อันนี้พระ ตัวหะมะเนี่ยตัว พระหมะหรือว่าพรหมะพรหมะเนี่ยอ่านว่าพรหมะ ตัวสอเสือนะครับ รอเรือนะครับ พระมสโรนะครับตัวไอ พระมะนี่เราอาจจะเขียนได้หลายแบบด้วยกันนะฮะ พอพานมอม้า แล้วก็ตัวมอม้าแล้วก็ตัวสอเสือ แล้วก็สระโอ A บวก R อย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นสระโอนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า ไม่มีไม้กลมข้างบนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสระโอ นะครับ